ฮะ เลิกคบกันแล้วก็จบไป เข้าใจป่ะ เออรีบออกมาเข้าใจป่ะกูรีบมึงแล้วมึงไม่ต้องมายุ่งกูหรอก กูไม่มีมึงกูอยู่ได้ หลายเดือนแล้วด้วยกูอยู่ได้คนเดียวแข็งแรงเลยหลับสบายไม่ต้องมีมึงอ่ะเออคบกับมึงอ่ะมีแต่ท้องอืดบ้างกรดไหลย้อนบ้าง ชีวิตไม่ติดฟองแล้วเพื่อนเอ้ยพอ อะไรมึงพูดอะไรงุ้งงิ้งไม่ได้ยินเลยอะไรนะ อะ อะไรนะ มึงก็พูดมาดิมาสู้สู้สู้อะไรใส่กูล่ะ เออ แหมตัวเย็นเชียบเลยนะมึงนะ เฮ้ยแต่มันไม่ได้แล้ว เลิกคบกันไปกูอยู่คนเดียวได้ ฮะ ฮะ เฮ้ย มึงอยากจะมาพูดแบบคือจะพูดเสียงเบาๆให้กูเข้าไปหามึงอย่างเงี้ยเหรอ โธ่อย่าอย่า อย่า อย่า อย่ายั้งไอ้สัตว์